ถ้ามีการต่อ R อย่างนี้ นะครับ10อนุกรมกับวงขนาดนี้แล้วก็อนุกรมกับ20โอห์ม มีข้อมูลมาว่า รู้ข้อมูลว่าไอ้ที่20โอห์มมีแรงดันตกคร่อม6โวลต์ คำถามอยากรู้ว่ากระแส จะ ผ่าน15โอห์มตรงนี้กี่แอมป์ และ มีแรงดันตกคร่อม5โอห์มตรงนี้ กี่โวลต์ จะเอาตัวไหนก่อนดี จะหา I ก่อนใช่ไหม ก็ได้หา I ก่อน จะหา I ก่อนหา I ก่อน หา I ใช่ไหมจะใช้วิธีการเทียบระหว่างเส้นดีไหม ไม่ work อะเพราะเส้นนี้ยังไม่รู้ว่า I ผ่านเท่าไหร่ถูกไหมครับงั้นคุณใช้อะไรดีแบ่ง I ถูกไหมครับ งั้นคุณจะหา I ที่เข้าวงนี้ I ที่เข้าวงนี้เท่ากับ I ที่ผ่าน10โอห์มไหม I ที่เข้าทั้งวงนี้ก็เท่ากับ I ที่ผ่าน10โอห์มและ I ที่ผ่านอะไรครับ20โอห์มเพราะมันอยู่บนเส้นเดียวกันงั้น I ที่ผ่าน20โอห์มเท่าไหร่ครับมันไม่ลงตัวใช่ไหม งั้นเปลี่ยนให้มันลงตัวหน่อยดีไหม สักเท่าไหร่เดียว5อะไรนะครับ เอาสักกี่โวลต์ดีเอา2โวลต์นะ2โวลต์งั้นกระแสผ่าน20โอห์มนี่กี่แอมป์ครับ 1.0.1 แอมป์ไหม เยอะๆหน่อยดีกว่าเพราะว่ากระแสจะได้ไม่นู้นเนาะใส่ไม่น้อยๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง สัก80โวลต์อ่ะ80โวลต์ ผ่าน20โอห์มกี่แอมป์ครับ ก็80หาร2ก็คือ4แอมป์ อันนี้เป็นการบ้านมาแล้วนะครับ กฎของโอห์มสูตรต้องจำได้ในทันที I เท่ากับ V ต่อ R ก็4แอมป์ งั้นแสดงว่าเข้านี้กี่แอมป์ เข้านี้4แอมป์ แล้วกระแสที่ผ่าน15โอห์มเท่ากับกระแสที่ผ่านทั้งเส้นนี้ไหม อ่ะงั้นก็คือหากระแสทั้งในเส้นนี้เอง I2 หา I2 ใช่ไหมหา I2 งั้น I2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ไอ้ตรงนี้รวมกี่โอห์มครับ ต้องเป็น25โอห์ม ใช่ไหมครับ25โอห์ม งั้น I2 มาเท่าไหร่ครับ เหลือ2เส้นแล้วใช่ไหมครับไม่ต้องยุบแล้วใช่ไหม งั้นตอบได้ทันทีเลยว่า I2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาอะไรมาแบ่ง เอา4แอมป์มาแบ่งโดยที่ตัวหารคืออะไรครับ ถูกแบ่งไปเท่าไหร่ครับ5บวก25แล้วก็แบ่ง ปันมาเท่าไหร่ ปันมา5ปันมาของเพื่อนนะ งั้นก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน30ก็คือ4ส่วน6ไหม4ส่วน6ใช่ไหมครับ ก็5ส่วน30ก็1ส่วน6ใช่ไหมครับ1ส่วน6คูณ4 4ส่วน6ก็คือ2ส่วน2ส่วน3แอมป์ กันได้แล้ว ทีนี้ อยากรู้แรงดันที่ตกคร่อม5โอห์มเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย I รู้แล้ว อ่ะ I 2รู้แล้ว2ส่วน3แอมป์งั้น I 1เท่าไหร่ครับ ก็1ส่วน3แอมป์โอ้ยโทษที ต้องรวมกันได้12ต้องรวมกันได้4แอมป์ใช่ไหมก็ต้องเศษ12ก็คือ10ส่วน3แอมป์ เมื่อรู้10ส่วน3แอมป์งั้นหา V ได้ไหม V เท่ากับเท่าไหร่ได้ครับ V เท่ากับ IR ก็10ส่วน3คูณ5ก็เท่ากับ50ส่วน3แอมป์ แต่ถ้าสมมุติยังไม่คิดกระแส ยังไม่ทันคิดกระแสจะไปหาแรงดันก่อนสมมุตินะ สมมุติยังไม่คิดกระแสจะไปหาแรงดันก่อน ยังไม่คิดกระแสแต่จะหาแรงดันก่อน หรือบางทีไม่ถามกระแสถามแรงดันที่ตกคร่อม5โอห์มเลย แรงดันที่ตกคร่อม5โอห์มเท่ากับแรงดันที่ตกคร่อมทั้งวงไหม แรงดันที่ตกคร่อม5โอห์มเท่ากับแรงดันที่ตกคร่อมทั้งวงขนาน นะครับ ในเส้นอนุกรมนี้รู้แรงดันที่ตกคร่อม R บางตัวแล้ว จะหาแรงดันที่ตกคร่อม R อื่นๆในอะไรครับในเส้นอนุกรมนั้นได้ แต่ต้องรวมอะไรครับ5กับ25ก่อนถูกไหมครับ ตรงนี้ทันไหม งั้น5ขนาน25เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็เท่ากับ5คูณ25ส่วน30ถูกไหมครับก็125ส่วน30ถูกไหมครับ โอห์ม ทันนะ งั้นจะหาครับ ทำไงเอ่ย งั้น V ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เทียบกระแสในเส้นเดียวกันถูกไหมครับ เทียบกระแสในเส้นเดียวกันงั้นจะได้เป็นอะไรครับ V เท่ากับ V ส่วน125ส่วน30เท่ากับ80ส่วน20ถูกไหมครับ นี่4งั้น V เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย งั้น V ก็เท่ากับ500ส่วน30โวลต์ ก็50ส่วน3นั่นเอง โอเคไหมครับ พอจะมองออกนะครับพยายามอาจจะไม่คิดแบบครูก้องก็ได้แต่หาเส้นทางที่ถนัดของตัวเองซะ นะครับ ในเคสนี้ไม่เหมาะที่จะใช้เทคนิคการแบ่งแรงดันก่อนถูกไหมครับเพราะว่าเรายังไม่รู้แรงดันที่มันตกคร่อมรวมหลายๆ R ที่มี5อยู่ในอนุกรมตรงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีเทคนิคเทียบกระแสเอา นะครับใช้เทคนิคเทียบ กระแสในอะไรครับในเส้นอนุกรมเอา อันนี้ในกรณียังไม่หา I แต่ถ้าหา I แล้วก็เอา I 2มาหา I 1ต่อก็ได้ พอโอเคนะครับอย่างนี้ โอเคนะ มีอะไรหรือเปล่า ได้ครับ